เรามาต่อกันที่ part สองนะครับ กับ หก ตัวละครในวันพีซที่ว่ากันว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Celeb ตัวจริง ตัวละครตัวที่ สี่ นะครับ เอ็มโพลิโอ อีวานคอฟ อดีตราชินีแห่งเกาะกระเทย ผู้มีพลังผลปีศาจสามารถแปลงร่างเป็นหญิงหรือชายก็ได้ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือทรงผม afro สีม่วงนะครับ ซึ่งอาจารย์โอดะนะครับ น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากดรแฟรงค์เอนเฟอร์เตอร์ ตัวละคร iconic นะครับ จากหนัง musical comedy ชวนหลอนนะครับ อย่าง The Rocky Horror Picture Show ที่ได้รับบทโดยทิมเคอร์ลีตัวละครที่ ห้า นะครับ จังโกรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดแมวดำ ผู้มีเอกลักษณ์เป็นทรงผมยาวสลวยนะครับ หมวกปีกกว้าง สวมแว่นตากันแดด และมีริมฝีปากได้รูป แวบเดียวเท่านั้นนะครับ แฟนๆ ก็น่าจะเดากันได้ว่า ต้นแบบของตัวละครตัวนี้ต้องเป็นสตีเวนไทเลอร์ frontman แห่งวงการเอโรสมิธนั่นเองครับและตัวสุดท้ายนะครับ สแปนดัม โดยอาจารย์โอดะนะครับ เป็นแฟนมวยปล้ำตัวจริง ซึ่งในวันพีซก็มีตัวละครหลายตัวนะครับ ที่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากมวยปล้ำและตัวละครสแปนดัมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ใครที่เป็นแฟนมวยปล้ำแค่เห็นปลาดเดียวก็น่าจะรู้เลยว่า ต้นแบบของตัวละครก็คือมิกโฟลีอดีตนักมวยปล้ำแห่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่มี signature ประจำตัวเป็นหน้ากากคาดใบหน้า เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ หก ตัวละครในวันพีซที่ว่ากันว่าเหมือน Celeb ตัวจริง คิดเห็นกันยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเรากันได้นะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง